โดนนอกใจทวงคืนนาฬิกาหรู แพรรี่หลังคบสองเดือนเลิก ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์ได้มาเปิดใจเมาส์แซบแบบหมดเปลือกกับคุณแพทณปภาในรายการโดนเทเซมาที่แพทซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ราคาหลักหมื่น ตั้งใจจะซื้อให้ฝ่ายชายในวันเกิด เพราะว่าเขาบอกว่าอยากได้ ฝ่ายชายเนี่ยเป็นรุ่นน้องของคนที่ดูแล วันหนึ่งเขาคอลมาหารุ่นน้องแล้วก็แซว ก็นัดเจอกันไหมชวนไปกินกาแฟเดี๋ยวพี่เลี้ยง แล้วหลังๆก็เจอกัน สามถึงสี่ ครั้งทานข้าวกัน ก็เลยตกลงคุยกันแล้วก็เป็นแฟนเลย แล้วก็ที่รักเนี่ยเป็นพี่น้องหรอคะ คือตลอดระยะเวลาสองเดือนที่คุยกันเนี่ยก็เรียกที่รัก เขาก็ขอพื้นที่ส่วนตัวของเขาอ้างว่าทำงานบริษัทยังไม่อยากเปิดตัวไม่อยากให้ใครรู้ ซึ่งเราก็มองในแง่ดีว่าเขาควรจะมีพื้นที่ส่วนตัว ถ้าเปิดตัวไปก็เป็นข่าวแน่เลย เขาก็จะอยู่ลำบาก เพราะว่าเป็นคนขี้อายด้วย ก็มองในแง่ดีไม่เป็นไร แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยผู้จัดการได้เอาไลน์มาให้ดู แล้วมีคนส่งข้อความมาว่ารู้จักกับแฟน เพราะว่าเพิ่งไปออกรายการมาแล้วพูดเรื่องแฟน ซึ่งผู้หญิงที่เขาคบซ้อนเนี่ยก็ดูรายการนี้ แต่เขาก็เอะใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายเคยไปพูดว่ามีคนดังคุยด้วยใน ไอ จี ซึ่งก็คือตน แล้วผู้หญิงก็โดนเหมือนกันในหลายๆเรื่อง ตนก็เลยส่งข้อความไปหาผู้ชายทันทีเลย พอเขาเห็นข้อความก็แก้ตัว เราก็บอกว่าที่รักไปเคลียร์กับคนของเธอให้จบนะ พี่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพี่ไปเคลียร์ก่อน สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง เพราะว่าตนบอกให้เขาบอกกับแม่ว่าคบกันอยู่ แต่ว่าเขาไม่ยอมบอกแม่ แล้วมันก็ไม่แฟร์ก็เลยจบ ตนก็เลยขอนาฬิกาเขาคืนตรงๆเลย เพราะว่ารู้สึกเสียดาย ของที่ให้ไม่ใช่การซื้อของให้แล้วจบเหมือนซื้อกิน เพราะว่าซื้อให้เนี่ยเขาเป็นแฟน มันก็คือเงินของเรา แล้วเราก็ให้พร้อมกับความรักความไว้ใจ ถ้าวันหนึ่งไม่ต้องการแล้วก็ขอคืน นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ